สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Aoey Channel วันนี้นะคะมาอยู่กับเอยวันนี้เอยก็คือ เราสั่งอาหารมานะคะ ทุกคนผ่านเว็บ 1376 Delivery นะคะ ก็คือตัวนี้เป็นเหมือนแบบเป็นเว็บสั่งอาหารทุกคนเราก็ไปเจอมาก็คือ มันเป็นอาหารยี่ห้อเซนนะทุกคนแบบอยากกินอาหารญี่ปุ่นค่ะ อยาก go inter อ่ะ ก็สั่งมาค่ะ แล้วก็สั่งเป็นแบบเซตใหญ่นะทุกคนเป็นเซต combo set เลยคือแบบมีให้เลือกเยอะมากแบบมีให้เลือกทั้งข้าวหน้าอะไร มีให้เลือกตัวแบบเป็นข้าวเป็นของทานเล่น เป็นเครื่องเคียง เป็นน้ำหรือว่าจะเป็นแบบพวกอะไรอะเมนูร้อนอะไรแบบนี้ก็มีให้เลือกแบบเยอะนะทุกคนต้องลองไปสั่งดิตอนนี้คือยังไม่มานะคะ ทุกคนเดี๋ยวเราก็คือเราต้องรอต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราตัดไปเลย ตัดไปเลยตอนได้นะคะ ไป รู้สึกหลังการกินนะทุกคนคือเราสามารถบอกได้เลยว่าคือมันแบบดีมาก <laughs> ทรมานเพราะว่าแบบมีความแบบจุกมากอะท่านผู้ชม เพราะว่าเราสั่งเป็นเซ็ต combo ไง699ทุกคนเกือบ700นะคะ ก็คือแบบ โห ได้เยอะจริงสมราคามากแม่ ก็คือแบบได้ทั้งแบบซุปได้ทั้งแบบเป็นเมนูน้ำเมนูร้อนอะไรแบบนี้แบบ แล้วก็มีแซลมอนย่างซีอิ๊วด้วยคือแบบกินกว่าจะหมดนี่คือจุกมากแบบทรมาน <laughs> ก็คือเป็นอาหารอร่อยที่แบบทรมานนะคะ เพราะว่ากินจนอิ่มแล้วก็จุกมากแม่เพื่อนทุกคนวันนี้เอยขอลาไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย อย่าลืมกดติดตามให้เอยด้วย